สันเลอรครับผมสันตัวจริงหรือเปล่าผมสัญญาตัวจริงครับยันตัวจริงแน่นะสายยันคนเก่าเจ้าเป้าคนเดิมนีม่เปลี่ยนแปลงเป็นอื่นธรรมเดาทัไม่เกียยยันตะเบ็ด <c oughs> เอ่อตอนเป็นเด็กๆสายยันเคยตะบันหมากให้ยายทานครับท่านยันตลอดเวท ถ้าหากเล่นสองรอบบ่ายค่าเล่นรอบบ่ายด้วยรอบค่ำด้วยก็อาจจะเล่นตลอดวันครับได้ข่าวว่ายันข้ามเวทอันนี้ถ้าหากว่าเล่นจังหวัดจันทบุรีหรือว่าเล่นจังหวัดปราดไปสองวันก็อาจจะเล่นข้ามวันไปเลยเคยหรือเปล่ายันตลอดเวทยันทุกเวท อันนี้ถ้าหากว่าไปเดินสายภาคเหนือภาคใต้แล้วตอนนี้ยิ่งหน้าฝนด้วยถ้าไปถึง40วันหรือว่าเดือนครึ่งถ้าเกิดฝนไม่ตกเลยดวงดีก็อาจจะได้เล่นทุกวันครับทอาทำไมเวลาสายันร้องสยันพูดทําไมต้องพยักหน้าพยักคอด้วยไม่กลัวเคดเหรอบางครั้งก็มีเคดบ้างเคดยี่ขี <laughs>